ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็เนื่องจากว่านะครับ เราจะมีการเลือกตั้งอบจสจแล้วก็
นายก
นายกอบจด้วยครับก็เชิญท่านผู้ชมนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะสมัครนะครับก็ไปสมัครแต่ต้องเตรียมในเรื่องของรูปถ่ายนะครับรูปถ่ายให้เรียบร้อยก่อนเพื่อที่จะไปทำโปสเตอร์ประชาสัมพันธ์นะครับก็ผมก็แนะนำท่านผู้ชมนะครับเนื่องจากว่าร้านคมสันสตูดิโอเนี่ยมีอาจารย์กิติชัยเนี่ย
ใช่ครับ
รู้เรื่องเกี่ยวกับ ตรงนี้เยอะมากก็อยากจะให้อาจารย์กิติชัยแนะนำ ท่านผู้ชมเนี่ยมาที่นี่ได้ครับครับ
ได้ครับก็ร้านคมสันแล้วกันเอาพูดร้านคมสันว่า
ครับ ครับ
ตั้งอยู่ที่จังหวัดนนทบุรี
อ่า
ห่างจากท่าน้ำหอนาฬิกาจังหวัดนนทบุรี600
อ่า
เมตรอยู่ปากซอยประชาราษฎร์ 22ทีนี้ช่วงนี้จะมีการเลือกตั้งสจ
อืม อืม เลือกตั้ง
ใช่ไหมครับ
ครับครับ
เริ่มรับสมัครตั้งแต่วันที่2ถึงวันที่6 พฤศจิกายนเดือนหน้า
ครับ ครับ
แล้วจะมีการเลือกตั้งนะครับวันอาทิตย์ที่20 ธันวาคม
ครับ ครับ อันนี้ทุกจังหวัดเลยใช่ไหมครับจะมีการเลือกตั้ง
นะครับ ทุกจังหวัด ทีนี้เวลาใช้รูปนะครับเวลามาถ่ายรูป
อ่า
สมัครผู้สมัครสจเนี่ยต้องใช้ขนาด 8.5 คูณ 13.5 ครับ
อ๋อตรงนี้อัน
อันนี้ต้องทราบ
นี้เป็นมาตรฐานเลยนะต้องมีครับ
ต้องมีครับใช่ครับทีนี้ท่านมาดูชุดนี้ไหมครับ
รูปและจำนวน
จำนวนใช้โหลเดียวพอนะครับโหลเดียว
อ๋อแล้วครับ
12 ใบ
แล้วครับแล้วครับ
แต่ว่าจังหวัดนนทบุรี12แต่จังหวัดอื่นผมไม่แน่ใจแต่ผมคิดว่าระเบียบกกต.คงเหมือนกันทั่วประเทศ
อ่าครับครับครับ
ครับ ท่านดูชุดนี้
ครับ
ชุดนี้เป็นชุดสจนะครับสจสุภาพบุรุษนะครับ
อ่า อ่า
จะมีเป็นบ่าแบบนี้นะครับเป็นบ่านะครับ
บาทสีขาว
สีขาวเกลี้ยงแล้วก็มีช่อนะครับชัยพฤกษ์เนี่ยเป็นออกสีทองนะครับ
อ่า
ส่วนในนี้เครื่องบ่งบอกถึงนะครับนี่ต้องใช้สิงห์ กระทรวงมหาดไทย
ครับ
แล้วด้านขวามือจะมีเครื่องหมายอบจ
อ่า
ส่วนด้านนี้จะเป็นแพรแถบอย่างย่อเหรียญที่ระลึกห
อืม
รือนะครับถ้าใครได้รับเครื่องราชสีพรจะมีนะครับเครื่องราชสีพรเข้ามาประกอบนะครับ
อื
แล้วทีนี้ส่วนในนี้นะครับผู้ชายสุภาพบุรุษจะเป็นนะฮะปีกนก
ม อ่า
ส่วนถ้าเป็นแบบนี้เอามาใช้นี่ไม่ได้นะฮะเป็น
ครับ
ใบโพ
อ๋อครับ อันนี้ใบโพธิ์
ต้องใช้ชุดนี้
คนละอย่างกันนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งอันนี้คือชุดของสุภาพสตรี
อืม
บาเหมือนกันจะเล็กหน่อย เครื่องหมายก็เหมือนกันต้องใช้กระทรวงมหาดไทยสิงห์
ครับ
มีเครื่องหมายอวจแล้วก็มีนะครับ
อืม ครับแล้วตรงนี้ผมเห็นบ่ามีสีดำด้วย
อ้าวสีดำนะครับหมายถึงว่า
ครับ
บาสีดำมี2อย่าง
อ่า
นะครับ
ครับ
อันนี้คือ นายก แต่ละจังหวัดมีคนเดียว
นายกอบจ
นายกอบจ
โอเค
ที่เดียว
อ่าครับ
ส่วนในนี้ เป็นเลขา
อ๋อ
รองนายกที่ปรึกษาเป็นบ่าสีดำ
อ๋อ อ่า
นะครับมีพืชอเนกกนก สีทองนะครับส่วนผมอยากให้ความรู้ตรงนี้นิดนึงครับ
อ่า
ถ้าสจนี่วาระประมาณ4ปี
ครับ
นะครับ4 ปี
ครับครับ
บางทีสมัยเดียวก็ไม่มีเครื่องราชสีพรแต่ถ้า
ครับ
รับรายการเป็นสมัยที่2เนี่ยอาจจะขอแล้วแต่ว่าเครื่องราชแต่ละที่
อืม
ต้องดูว่าหน่วยงานเขาขอระดับไหนมาเครื่องราชนี่คือเครื่องราชศิยพรนะครับผมกลัวตรงนี้ไปถ่ายผิดอย่างเดียว
ครับ
ไปถ่ายผิดอย่างเดียวแค่นั้นเองแหละครับอันนี้เป็นเครื่องราชนะ
ครับ ครับ ครับ
แต่ทุกนี้เป็นเหรียญ แพรแถบอย่างย่อเหรียญที่ระลึกครับ
อ๋อ ฮะ ฮะโอเค ครับ ท่านผู้ชมครับอย่างที่ผมบอกท่านผู้ชมแล้วฮะว่าร้านคมสันสตูดิโอเนี่ยมีความรู้ในเรื่องของการถ่ายภาพชุดข้าราชการนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้มีกำลังจะมีการเลือกตั้งอบจ
ครับ
อยากให้อาจารย์กิติชัยเชิญท่านผู้ชมเนี่ยมาถ่ายที่นี่ก็ได้นะครับครับ
ครับ ก็เรียนเชิญนะครับถ้าสะดวกที่ไหนใกล้ที่ไหนก็มาที่ร้านคมสันได้นะครับก็มีหลายจังหวัดนะครับที่มาถ่ายรูปที่นี่ไปเตรียมทำโปสเตอร์ทำท่าทางประกอบ
อ่า อ่า ใช่
นะครับมาถ่ายที่นี่เยอะพอสมควร
เพราะผู้สมัครต้องเตรียมรูปละตอนนี้
ใช่เพื่อไปทำโปสเตอร์ก่อนแล้วก็รูปสมัครอีก
ใช่ ตามโบชัวอะไรพวกนี้
ใช่ครับ
ก็มาถ่ายที่ร้านคมสันสตูดิโอได้นะครับอยู่ที่
ครับที่ร้านก็ จังหวัดนนทบุรีท่าน้ำหอนาฬิกาจังหวัดนนทบุรีห่างจากท่าน้ำมา600
อ๋อ
เมตรนะครับรถจอดหน้าร้านซ้ายขวาได้หมด
อ่า มาเป็นทีมเลยก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้เปิดตั้งแต่8 โมงเช้านะครับถึงทุ่มครึ่งของทุกวัน
อ่า อ่า อ่า
ไม่หยุดนะฮะเสาร์อาทิตย์ครับไม่หยุด
อ่า ครับ ครับ ก็เรียนเชิญนะครับท่านผู้ชมครับมาถ่ายที่นี่ได้นะครับเพราะว่าที่นี่รู้ในเรื่องของชุดข้าราชการเป็นอย่างดีครับ
ใช่ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับครับในช่วงนี้นะครับจะมีการเลือกตั้งนะครับอบจ.นะครับก็หลังจากการเลือกตั้งอบจ.จบแล้วเนี่ยมันจะมีการเลือกตั้ง สมาชิกสภาเทศบาลหรือที่เรียกว่าสท.
สท ครับ
นะครับวันนี้ผมก็มาที่ร้านคมสันสตูดิโอนะครับเพื่อที่จะมาเอาความรู้ให้กับท่านผู้ชมและก็สมาชิกทุกท่านนะครับในเรื่องของชุดข้าราชการ ส
เทศบา
ภา
ล
เทศบาลหรือสท.นี่นะครับก็
ครับ
เรียนถามอาจารย์กิติชัยด้วยนะครับครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ผมมาคมสันสตูดิโอ
ครับก็อันนี้เป็นชุดปกติขาวนะครับ
อืม ครับ
ของการแต่งเครื่องประดับนะฮะของชุดนะฮะสมาชิกสภาเทศบาล
ฮะ
อันนี้ชุดสุภาพบุรุษ
สทที่เรียกว่าสท
นะครับ สท ย่อๆคือสท
อ่า
คำว่าสทนี่นะฮะสมาชิกสภาเทศบาลมีอยู่3อย่าง
ครับครับ
สมาชิกสภาตำบลนะฮะ
อ่า
แล้วก็เมืองสมาชิกสภาเทศบาลเมือง
เมือง
แล้วก็สมาชิกสภานครมหานครนครนะฮะ
นครอ๋อ
จำนวนสมาชิกไม่เหมือนกันตำบล12เมือง18นคร 24นะครับ
อ๋อมันจะมีสามระดับ
3ระดับมันใหญ่ไม่เหมือนกัน
สามระดับและแต่ละระดับเนี่ยมันจะมีชุด แตกต่างกันหรือไม่หรือว่าชุดแบบเดียวกัน
ไม่แตกต่างกันเหมือนกันหมดทีนี้ท่านมาดูนะครับหนึ่งนะครับดูที่ตรงนี้เขาเรียกว่าบ่าอินทนูหรือบ่าแข็งอินทนูจะเป็นพื้นสีขาวแล้วก็มีคาดด้วยสีน้ำเงินนะครับคาดด้วยสีน้ำเงิน
ครับ อ๋อ
อันที่สองนะครับ ต้อง สังกัดกระทรวงมหาดไทยเป็นสิงห์
อ่าอ่า
อันที่สามต้องมีตัวทอ
อ่า
ว่าบ่งบอกว่าเป็นเทศบาล
อืม
นะครับอันที่สี่เป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันนี้เป็นแพรแถบอย่างย่อ
อันนี้สทนี่ ระดับเดียวใช่ไหมระดับเดียว
ครับ
มีระดับเดียว
มีระดับเดียวไม่ว่าเทศบาลเมืองเทศบาลตำบลนครเหมือนกันหมด
อ่า อ๋อเหมือนกันหมดอ๋ออ่าครับ
ทีนี้มันจะต่างตรงนี้ครับ ต่างตรงนี้
อันนี้ของสุภาพสตรี
สุภาพสตรีผมเอาบ่านะครับ
อ่า
อันนี้เป็นบ่าพื้นสีดำนะครับแล้วก็มีสีทองทีนี้ตรงนี้เห็นไหมครับ
อ่า ครับ
ตรงนี้เป็นพานอันนี้บ่าเฉพาะนายกสททั้งสามทุกทั้งหมดก็คือต้องใช้นี้ถ้าเป็นนายกนะฮะมีคนเดียวเห็นไหมครับส่วน
อ๋อนายกสท
ใช่ครับ
ที่เขาเรียกกัน
ก็เรียกนายกครับนายกเล็กอ่ะ
อ่า อ่านายกเล็ก
ส่วนแล้วตรงนี้นะครับ
อ่า
อันนี้เป็นนายกนะฮะทีนี้บ่าตรงนี้เนี่ยท่าน
อันนี้ก็สีดำเหมือนกัน
สีดำเหมือนกันแต่ไม่มีพาน
อ่า
ไม่มีพานนะครับ
ครับ ครับ
ตรงนี้นะฮะตำแหน่งเป็นเลขา ที่ปรึกษา นะครับเลขาที่ปรึกษาแล้วก็
เลขาที่ปรึกษานายกสท
ใช่ครับแล้วรองนายกด้วย
อ๋อรองนายกด้วยอ๋ออ๋อมันจะแตกต่างกันระหว่างตรงมีช่วงไอ้ตรงกลางนี้
ใช่ครับไม่เหมือนกัน นะครับ ตรงกลางตรงพานนะครับ
อ่าครับ อ่าครับ
ทีนี้มันจะมีตรงนี้อยู่นิดนึงก็คือ แพรแถบเหรียญอย่างย่อนะครับเหรียญไม่เป็นเหรียญที่ลึกลึงอย่างย่อแต่ถ้ารับ เหมือนกับเป็นสมาชิกมาหลายสมัยแล้วเขาจะขอเครื่องราชอิสริยาภรณ์ระวังติดผิดอย่างเดียวโดยเฉพาะเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะครับ
อืม นี่จะเห็นว่ามีตรงนี้สามแถว อันนี้สามแถว
3แถว 2แถวได้หมด
อ๋อ
เพียงแต่เขาดูตัวนี้ฮะ อันนี้คือเบญจมาภรณ์มงกุฎไทย
อ๋อสามก็ได้สองก็ได้ว่างั้นเถอะถือเท่ากัน
ใช่ครับ เท่ากันเพียงแต่ว่าเขาเหรียญเนี่ยฮะเหรียญที่ลึกมาใส่2แถวก็ได้3แถวก็ได้ 4แถวก็ได้นะครับ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วแต่ไม่ผิดนะครับก็ยังไงฝาก
ครับ ครับก็ช่วงนี้นะครับก็จะมีการเลือกตั้งอบจนะครับสจนะครับแล้วก็หลังจากการเลือกตั้งนี้แล้วก็จบตรงนี้ก็จะมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลคือสทนะครับก็
เทศบาล ครับ
สมาชิกครับแล้วก็ท่านผู้ชมครับถ้าเกิดว่าท่านจะลงสมัครหรือว่าอยากจะถ่ายรูปนะครับก็ เชิญมาที่ร้านคมสันสตูดิโอได้นะครับเนื่องจากว่าที่นี่จะรู้จักชุดข้าราชการเป็นอย่างดี
ครับ
มาแต่ตัวเปล่าๆแล้วก็
ที่ร้านมีทุกอย่าง
ทางอาจารย์กิชัยก็จะจัดให้ช่วยแนะนำหน่อยว่าสถานที่อยู่ที่ไหนครับ
ครับร้านคมสันนะครับตั้งอยู่ที่ปากซอย22ประชาราษฎร์นะฮะปากซอยประชาราษฎร์22 ห่างจากท่าน้ำหอนาฬิกาจังหวัดนนทบุรี 600 เมตรหรือ2ป้ายรถเมล์รถจอดซ้ายขวาได้นะครับ
ครับ ครับ อืม อ่า
ก็จะเปิดทุกวัน
อ๋อเบอร์โทรถ้าเกิดว่ามาไม่ถูกถามโทรถามได้
ตั้งแต่ ได้ครับ02 967 2182 ถึง3 เปิดทุกวันแล้วก็ขอฝากนิดนึงนะครับว่าสภาที่สภาเทศบาลเนี่ยอาจจะมีการเลือกตั้งประมาณเดือนกุมภา
อ๋อ อ่าฮะ
ของปีหน้า
อ๋อก็
อันนี้ต้องติดตามต่อนะฮะ
เร็วๆนี้นะเร็วๆนี้หลังจากอบจ
ส จใช่ครับ
อ่าครับ
อีกประมาณ 2 เดือน
ครับครับขอบคุณมากนะครับ
จ้ะ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ